สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเปิดเทคโนโลยี VT ของโปรแกรม LDPLAYER กันนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราพิมพ์คำว่า Leomoon CPU V นะครับ จากนั้นกดลิงก์ leomoon.com นะครับ
Just be sure to read the warning, kids.
จากนั้นเลื่อนลงมาให้สุดนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นปุ่มดาวน์โหลดให้กดดาวน์โหลดครับ หลังจากนั้นให้ทำการแตกไฟล์นะครับ
You can always call up a professional. They stick pins in you like a vegetable. Ha ha. Kids forever, kids forever. Baby soft skin turns into leather. Kids forever, kids
ต่อมาให้ทำการลากลงมาไว้ตรงหน้าเดสก์ท็อปนะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็ทำการคลิกเข้าไปนะครับ ถ้ามันขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้แสดงว่าสามารถเข้าได้นะครับ แต่ถ้าขึ้นเป็นกากบาท 2 อันแสดงว่าเข้าไม่ได้นะครับทุกคน ซึ่งวิธีการทำในแต่ละเครื่องนั้นอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นกด Restart นะครับ แล้วก็เข้าสู่หน้า BIOS ครับ เมื่อเข้ามาในหน้า BIOS นะครับ เพื่อนๆให้เพื่อนๆกดคำว่า Search นะครับ จากนั้นพิมพ์คำว่า Intel นะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆกดคำว่า Intel Virtualization Technology นะครับ ให้ไปเปลี่ยนเป็นคำว่า Enable นะครับ เพราะว่าตอนแรกมันยังเป็น Disable อยู่ จากนั้นกดโอเคครับ แล้วก็กด Save ครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะครับทุกคน